ใจจนตลอดสอดแจ้ง วันนี้ลูกหลานเจ้าคณะหมอลำ
พี่น้องวันนี้หมอลำใจเกินร้อยไปทำการแสดงที่วัดหันเตยอำเภอปะทายนี่พี่น้อง นะครับ วันนี้มีซ้อนนะครับพี่น้องนะครับหมอลำพ้นร้ายหลายเบิงนี่ว้า อีกสามปีครับนะครับกลับมาสถานที่เดิมครับปีหน้าเพิ่นว่าจ้าง เพชรลำเพลินนะครับปีที่สองจ้างอีสานนครศรีครับสามพุ่น นะครับจังเป็นหมอลำใจเกินร้อยนะครับ คนหลายสะอ่อนสะอ่อนครับมอร์นิ่งบานนท์สวัสดีครับสวัสดีจ้า รักเธอใจเกินร้อยทุกคนเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ นะครับเอาไปให้กำลังใจลูกหลานเด้อมื้อนี้มีสอบบักแหลมไปยังมา
ไปอาบไปอาบน้ำ
แมนอยู่บ้องไปยังลายมือเที่ย บรรยากาศหลังเวทีครับ แม่เจ้าภาพ งานอีกสองปี <laughs> บอสเป็น ไอ้บอท่านจบไล่ พี่น้องเบิ้งหลายไหมไอ้
ไปเอาเงินน้ำหลวงพ่อผม สวัสดีครับผมมีพี่น้องผู้ตื่นทุกคนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านตอนนี้ สอดแกงอยู่วัดศาลาลำดวนครับตอนนี้ งานอ่าเพื่อสิ เดินทางต่อไป เอ่ออำเภอ พะไทยจังหวัดนครราชสีมาคำนี้นะครับเจอกันอยู่พะไทย เดี๋ยวผมไปขอลาพระก่อนแล้วก็สิไป ไปรับเงินน้ำเจ้าภาพเอาเงินทำบุญไปถวายเพิ่นพร้อมครับ